But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
โอเคตายหนึ่ง
Something out of
ไอ้เหี้ยชาลอตโอเค กูไปแล้ว เรียบร้อยหมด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 จ้าโอ้โหแล้วกูต้นเกมกูโคตรเซียนเลยว่ะ late game แม่ง ไม่ไหวจริง ทำความดีมาเนี่ย
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
กล้ามากเลยนะที่ มึง
With you I don't ever feel calm.
ยากอยู่น้องรอดยากครับผมบอกเลย
I could feel the sweat inside my palm.
double buff ไปเลย
Play with me like cats and a string.
เอาผมพูด เถอะเชื่อผมเชื่อคน
You don't understand the pain it brings.
อ้า วตะวันทำไรอะลูกไหว
You don't ever wanna give me wings.
ทำไมตี โหมดอย่างม้วนวยอ
You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed.
บูดิโบ เซบาตุกิน มันส่งลิงตัดปะคือเซมาตรี ปาฮือเย
Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
เนี่ยภาษา
I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll cut my face red.
โอ้โห ลำขำลำ ขำอันตีไม่ทันกันเลย ทีเดียวเชียว เข้าไปค้ำเรียบร้อยโอ้โหจะตายมาแล้ว ไอ้เหี้ยใครเลือดเต็มกูโกรธแค่นั้นแหละใครเลือดเต็มกูโกรธ ทุกคนต้องเจ็บหมดครับผมเพราะว่าผมลำค้ำโหดมากครับโอ้โหแล้วเพื่อนตายหลังแตกวันนี้เมจยังเลือดเต็มอยู่เมจยังเลือดเต็มอยู่แล้วพยายามที่จะเล่นพยายามที่จะเล่นตายลงไปสองตัวโอ้โหเซเบอร์แล้วตายไปสามตัวโอ้โห
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
อะไร อะไร
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising.
โอ้
I feel like when I'm with you I'm losing.
โอ้ย
I feel like you think that this amusing,
โอ้โห
sitting there gaslighting and confusing.
กูยื้อแบบอย่างหล่อเลยเมื่อกี้ เนี่ยคือจังหวะ
Was it me, is it me, am I deluded?
แบบ คุณว่า pro player เชียลำอย่างดานเลยเฮ้ยกองหน้าระดับ
I'm the one who's always sorry, the conclusion.
โลกคืออะไร
Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
ผลักออกคืออะไรเฮ้ยออกแล้วตายเลย เพื่อนกู ฮาจัด
When I'm alone with you I never feel lucid.
ดาร์ก กับดาร์กแม่ ง พร้อมผมบอกเลย ว่าพร้อมเล่น
I wish I wasn't struck by Cupid.
จัดตอนเนี้ย
I wish when I first saw you I knew this.
ตายไหมละ
When I'm with you I feel so useless.
เล่นเล่น เล่นนะเล่นนะ
I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
Feel
ลำมันเกิน ไม่เป็นไรเรายื้อเพื่อนนานมากโอ้โหบอกเลยว่าแทบจะการันตีจบไฟท์ผมลำมั่วๆแต่ก็ยังนัวจนได้ชนะตอนนี้แล้วด่าเข้าไป แล้ว
You don't ever wanna give me wings.
เรียบ ร้ อย
You don't ever wanna set me free.
มึง quad kill ก็เรื่องของมึง กูไม่เอา quad kill กูจะเอา victory สนใจเติมเกมทักเพจเทนกุตี้ช็อปหรือว่ากดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับรับรองว่าถูกกว่าเติมหน้าเว็บแน่นอนนะครับเติมผ่าน OpenID ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการโกงแน่นอนทักไปได้เลยนะครับอันนี้ไม่จริงครับผม เอามาจากไหนเนี่ย สวัสดีซิกแมนนะผมสวัสดีครับ iPhone ทำ โอเคตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยชาลอตโอเค กูไปแล้ว เรียบร้อยหมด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 จ้าโอ้โหแล้วกูต้นเกมกูโคตรเซียนเลยว่ะ late game แม่ง ไม่ไหวจริง ทำความดีมาเนี่ย กล้ามากเลยนะที่มึง ยากอยู่น้องรอดยากครับผมบอกเลย double buff ไปเลยจบๆนะผมพูดเชื่อเชื่อผมเชื่อคน อ้าวตะวันทำไรอะลูกไหวทำงานตีโหมดอย่างม้วนวยอ บูดิโบเซบาตุกินมันส่งลิงตัดปะคือเซมาตุรีปาเฮ้ยเป็นไงภาษา โอ้โหลำขำลำขำอันตีไม่ทันกันเลยทีเดียวเชียวเข้าไปค้ำเรียบร้อยโอ้โหจะตายหมดแล้ว ไอ้เหี้ยใครเลือดเต็มกูโกรธแค่นั้นแหละใครเลือดเต็มกูโกรธ ทุกคนต้องเจ็บหมดครับผมเพราะว่าผมลำค้ำโหดมากครับโอ้โหแล้วเพื่อนตายหลังแตกวันนี้เมจยังเลือดเต็มอยู่เมจยังเลือดเต็มอยู่แล้วพยายามที่จะเล่นพยายามที่จะเล่นแล้วตายลงไปสองตัวโอ้โหเซเบอร์แล้วตายไปสามตัวโอ้โห เอารถมาล้างอยู่ชาตีพีเคแสนชัย <laughs> อย่างฮาเลยแม่ง เอารถอะไรไอ้ X-Max เหรอ แต่ผมว่าไอ้แฟมมาขี่ X-Max คือทุกคนเพราะว่าตัวมันใหญ่เนาะ ใครตัวเล็กอย่าไปหาขี่ X-Max นะครับทุกคนบอกเลยนะครับว่าเหมือนปอริโออ่ะรถแม่งคันเบลเลอร์ตัวคนขี่นิดเดียว บิดตลอดไม่ได้บิดโอ้โห อะไรมึง อะไร โอ้ โอ้ย โอ้โห กูยื้อแบบอย่างหล่อเลยเมื่อกี้เนี่ยคือจังหวะแบบ กูนึกว่า pro player เฮียลำอย่างดานเลยเฮ้ยกองหน้าระดับโลกคืออะไรผลักออกคืออะไรเฮ้ยออกตายเลยเพื่อนกู หาจัด X-Max ไอ้แฟมได้ขี่ X-Max วะเห็นมันออกมือหนึ่งอยู่วะมือหนึ่งเลยใช่ปะ เชี่ยแฟมเพื่อนกูไม่ไม่ธรรมดาว่ะแต่ก่อนมันขี่อะไรนะ พี ซี เอ็กซ์ ปะ เย้แต่นี่ขี่ X-Max ว่ะเอาเรื่อง ไม่อันติเหรอมีแต่ไม่กดนะนี้ กดไปเลยโป๊กๆไปเถอะ ตายไม่ตายใช่ไหมมัน ออกทรอยได้แล้วผมออกทรอยเลยนะทรอยแล้วก็เกิดแต่จะเป็นแข่งก็ได้นะผมแล้วแต่เจตนาแล้วแต่แบบว่า แล้วแต่เวรกรรมนะผมแต่ผมอาจจะออกเป็น เกิดก่อนแล้วกันนะผมเกิดแล้วค่อยแข่งเคียว ค่อยไปล็อกชิวอะไรเงี้ยนะครับผม โอเคสองหนึ่งโอเค ไม่เอา dark เหรอ ไฮเตะลำเดียวอยู่ โอ้โหแม่เย้วเอากลางก่อนแล้วกัน อย่าซ่ากับชีวิตเพราะชีวิตมีคิมเซนเซกับอาเต่ารับเรื่องผมอาเต่านะ เต่าไหนก่อน ไอสัตว์มึงมีเพื่อนมึงมาแจมไอสัตว์เอ้ยมึงเดียวเดียวกูดีวะเออมันก็ไม่มีคนแจมนี่หว่า แม่เยสมันเวลน้อยกว่าผมเลยทุกคนผมยังสู้ไม่ได้ได้ไงวะ รอของเอ้ยราคาการ แม่ ต้องแบบดาแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะดาร์คสิบห้าจะเกิดนะ เฮ้ยมันลำแล้วเนี่ย นิดเดียวอ่ะทุกคนกูบอกเลยว่ามึงมีความสุขได้ไม่ได้ไม่นานหรอกใจกู นั่นแหละ ต้องให้เพื่อนดัน wave แต่ว่าไฮเตะเนี่ยมันต้องดันเลนอย่างนี้อยู่แล้วไม่ต้องมาบ้าเพื่อนแบบไม่ดันเลนนะผมมันดึง space ให้มึงมึงรู้ไหมเออ แต่ดึงเยอะเกินเดี๋ยวตายแค่นั้นแหละ ไฮเตะมึงดึงเยอะไปแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่ได้ดึงแล้วเนี่ยมึงตายโง่แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอา dark แล้วตะวันเอา dark พี่น้อง น้องพี่ตะวันน้อง มามาเร็วๆมีเวลาไม่นานมีเวลาไม่นานน้อง มันทันไหมเนี่ยเร็วเลยใครมีอะไรกดให้หมดเลย ต้องได้ตัวนี้เพื่อโมเมนตัมกลับมา สวยน้อง สวยตะวันสวยมากลูกเยี่ยมมาก ตั้งแต่อยู่ช่องนี้เนี่ยเห็นแล้วเลยหล่อมากเลยอะไรคืออะไร เอ่อเหมือนเอามันพีจะ stream อยู่นะผมดูไว้ยังอันนี้คือดูยังเนี่ย มันจะ stream อยู่นะครับตอนนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ cooldown น้อยมาก เพื่อนแหมมาเพื่อนอย่างไวนะไอเวน <laughs> กูยังไม่โหดเลยแล้ววะ <laughs> ไอ้เชี่ยแม่งโอเคโอ้โหเติมเติม คนอะไรมันทั้งสวยทั้งน่ารักทั้งใจดีโอ้โหเติมดีขนาดนี้ ไม่ควรรู้จักดีกว่าอะไรเห็นอะไรกันตอนนี้งงไปหมดละ ออกล่างแล้วกันต้องปล่อยล่างทุกคน เพราะว่าเราจะไปเล่นบนกันนะผม โอเคพร้อมเล่นพร้อมเล่นพร้อมเล่น พร้อมลั่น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 อันตีห้าวิอันตีห้าวิตะวัน เพื่อนเราตายดีกว่าแลกชาร์ลอตโอเค เอาดาดีกว่าเพื่อนเปิดดาแล้วทุกคน ก็จะได้ dark ดีกว่านะได้ dark ได้ dark ปะวะ ต้องได้ dark แหละ มาแล้วมาแล้วมาแล้วพร้อม พร้อมเปิดแค่นั้นแหละรอเพื่อนดีกว่าผมว่ารอเพื่อนดีกว่า โอเคแล้วก็เซตทุกคนดูแล้วคือ dark กับ dark แม่ง <laughs> พร้อมผมบอกเลยว่าพร้อมเล่นจัดตอนเนี้ย มันตายไหมนะ เล่นเล่นเล่นนะเล่นนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยลำมันเกินแต่ไม่เป็นไรเรายื้อให้เพื่อนนานมากโอ้โหบอกเลยว่าแทบจะการันตีจบไฟผมลำมั่วๆแต่ก็ยังนัวจนได้ชนะท่านี้แล้วด่าเข้าไปแล้วเรียบร้อย มึง quad kill ก็เรื่องของมึง กูไม่เอา quad kill กูจะเอา victory ขอบคุณนะที่บอกว่าม่อน stream ไงไปดูละ <laughs> ดีมากครับผม ไม่เน้นเก่งหรอกเน้นนัวปุ่มไหนขึ้นเมื่อกดได้กดไปเลยอย่าไปรอ กดไปเลย อันไหนขึ้นเมื่อกดได้กดไปเลย แบตไม่ไหวแล้วขอบคุณน้องตะวันที่มาแบกด้วยนะครับ เล่นดีมากนะ กองหน้าอันดับหนึ่งโกโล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  เล่นดีมากเดี๋ยวบอกว่าตูเล่นได้อะเย็ดเปิดก่อนได้ปูดว่ะเย็ดเค สองเปอร์เซ็นต์ตึงๆถ้าจบช้ากว่านี้ ถ้าจบช้ากว่านี้อาจจะมีการ เอ เค กันเกิดขึ้นก็เป็นได้นะผม ขอบคุณน้องตะวันที่เอ่อมาเล่นด้วยกันด้วยนะครับผมที่มาแบกวันนี้นะเซียนมากตะวันเซียนมากจริง จังหวะโกโลโกโลโกโลนี่ไม่ธรรมดานะผม น้องตีว่ะตีเล่นเปล่าเต๋ ตีเล่นเปล่าผมไปประมาณสามทุ่มนะได้ประมาณสองเกมแล้ว ให้พี่เต๋ได้ไหม